สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ แจ้งข่าวชาวไร่อ้อยเช็คสิทธิ์รอรับส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายอ้อยสด แจ้งพี่น้องชาวไร่อ้อยและโรงน้ำตาลให้ตรวจสอบข้อมูลการส่งอ้อยเข้าหีบปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม ว่าท่านได้ส่งอ้อยเข้าโรงน้ำตาลมีอ้อยสดกี่ตัน และอ้อยไฟไหม้กี่ตันผู้มีสิทธิ์ต้องจดทะเบียนชาวไร่อ้อยกับสอน หรือสมาคม ชาวไร่อ้อยและน้ำตาล และต้องอยู่ในบัญชีรายชื่อคู่สัญญาเปิดโควต้ากับโรงงานน้ำตาล เอกสารที่ชาวไร่อ้อยจะต้องเตรียมประกอบด้วยสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัตรชาวไร่อ้อยหรือสำเนาบัตรหัวหน้ากลุ่มสำเนาหน้าสมุดบัญชีธกส เอกสารเหมือนกับที่เคยใช้เมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับหกสอง ตอนยื่นขอเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต เอกสารต้องไม่หมดอายุบัญชีธกส ต้องยังใช้ได้ไม่ถูกปิดบัญชี ให้ไปปรับปรุงสมุดบัญชีจะได้ไม่พลาดรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆจะทยอยแจ้งให้ทราบ หลายโรงน้ำตาลจะช่วยชาวไร่อ้อยทำเอกสาร ต้องแยกชุดคำขอเงินช่วยเหลืออ้อยสดกับอ้อยไฟไหม้ไม่ต้องจ่ายค่านายหน้า นะครับ สำหรับตัวเลขปริมาณตันอ้อยเข้าหีบรวมและตัวเลขอ้อยสดทั้งประเทศคาดว่าจะทราบชัดเจนหลังโรงน้ำตาลแห่งสุดท้ายปิดหีบ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การคำนวณเงินช่วยเหลือถึงจะระบุตัวเลขได้ถูกต้องหากมีความคืบหน้ามากกว่านี้จะทยอยแจ้งข่าวสารให้ทราบ นะครับท่านผู้ชม สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ขายอ้อยสด นะครับ ซึ่งสอนตามระเบียบของสอนจะแยกคำนวณเป็นรายโรงงานการตัดอ้อยสดจะมีเงินส่วนแบ่งที่ได้รับจากการหักเงินอ้อยไฟไหม้ สามสิบ บาทต่อตันอ้อย และอาจมีบางส่วนได้เงินเพิ่มเติมจากอ้อยสกปรกปนเปื้อนนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยแต่ละโรงงานจะได้รับเงินไม่เท่ากันคณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงานตัวแทนชาวไร่ ตัวแทนโรงงานและตัวแทนสอนจะรับผิดชอบในการจัดการเงินส่วนนี้รายละเอียดจำนวนเงินวันที่โอนเงินสามารถติดต่อกับโรงงานน้ำตาลหรือสมาคมชาวไร่ที่ท่านสังกัดได้โดยตรง ซึ่งเงินค่าอ้อยสดที่ได้รับจากหักเงินอ้อยไฟไหม้ สามสิบ บาทต่อตันจะไม่เกี่ยวข้องกับเงินช่วยเหลือ อ้อยสดที่สอนของบการช่วยเหลือไว้ สามพันห้าร้อย ล้านบาท จากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับปริมาณอ้อยรวม ทั้งประเทศนะครับที่ปิดหีบซึ่งยังเหลือโรงน้ำตาลที่ยังไม่ปิดหีบ อยู่ คือโรงน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จังหวัดอุตรดิตถ์จะปิดหีบเป็นแห่งสุดท้ายนะครับจากโรงน้ำตาลทั้งหมดห้าสิบเจ็ดแห่ง อ้อย รวมทั้งประเทศนะครับ เจ็ดสิบสี่ล้านแปดแสน แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตันนะครับสำหรับ อ้อย ในประเทศไทยที่เข้าสู่โรงน้ำตาลนะครับ ครั้งนี้ก็ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยไปเช็คสิทธิ์ของท่านได้นะครับที่โรงน้ำตาลที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ ว่าท่านจะได้รับเงินส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้หรือไม่นะครับ ซึ่งจะไม่ เกี่ยวข้องกับเงินที่ทางภาครัฐจะช่วยเหลือนี่คือเงินต่างหากที่หักมาจาก การขายอ้อยสดของท่านจะได้รับส่วนแบ่ง ซึ่งหักจาก การขายอ้อยไฟไหม้นะครับมาแบ่งให้ท่าน เกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการคำนวณส่วนแบ่งในครั้งนี้นะครับ ก็จะรอเมื่อโรงน้ำตาลแห่งสุดท้ายปิดหีบ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ขายอ้อยสดนะครับจะได้รับส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คสิทธิ์ของท่านได้ที่โรงน้ำตาลท่านสังกัดนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับกับสิทธิ์ของท่านให้รักษาสิทธิ์ของท่านไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ